สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ เมย์อยู่ที่บึงสำราญค่ะ สำหรับการตกปลาวันนี้นะคะ ก็เป็นการตกปลาเพื่ออำลาบึงสำราญนะคะ ซึ่งจะปิดตัวลงในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกศูนย์ นี้นะคะ ถ้าพูดถึงบึงสำราญเนี่ยหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นบ่อตกปลาที่มีปลาขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็มีปลาบึกนะคะกระโห้ปลาเทพาขนาดยักษ์ๆนะคะ แล้วก็มีเยอะที่สุดเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึง ผู้ที่จะมาทดสอบรอกคันเนี่ยต้องบอกว่ารอกคันคุณเนี่ยจะต้องดีจริงๆนะคะ ถึงจะผ่านปลาที่นี่ไปได้นะคะ เพราะว่าปลาเขาใหญ่จริงๆนะคะที่นี่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย หัวเชื้อ fishingEZ ก็ถือกำเนิดที่นี่เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือหัวเชื้อผงนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาปิดตำนานนะคะ บึงสำราญที่มีมานานกว่า สามสิบ กว่าปีด้วยหัวเชื้อผงนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราลองติดตามดูนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือชุดอุปกรณ์ที่เมย์เตรียมมาตกปลาวันนี้นะคะ ชุดแรกเลยนะคะจะเป็นชุดสปินนิ่งนะคะ เป็นการตีลูกโดด นี่เลยค่ะ ตัวนี้ยังคงเป็นรอกสปินนิ่งโอคุมาอาโซเรสนะคะ เมย์เตรียมเบอร์ ห้าพันห้าร้อย มาค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ารอกตัวนี้ก็ ได้นำไปทดสอบกับการตกปลาหลากหลายรูปแบบมาแล้วนะคะ ทั้งหน้าดิน ทั้งป๊อปนะคะ ทั้ง cast แล้วก็มีหลายๆท่านเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาเหมือนกันว่า เออ รอกตัวนี้นะคะ มันสามารถตกปลาบึกได้ไหมนะคะ มันจะแข็งแรงทนทานพอไหมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบกันนะคะ ทดสอบในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทดสอบในเรื่องของระบบเบรกแบบ Dual Drag ว่ามันจะหยุดปลาบึกใหญ่ๆได้ไหมนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะคะ สำหรับรอกตัวนี้เมย์ก็ประกบคู่กับ Android พี อี สามสิบห้า ซึ่ง คันนี้ก็ เมย์ก็ทดสอบต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะคะ ใช้ทั้งตกปลาค้าวนะคะ แล้วก็ jigging นะคะตัวนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งค่ะ ที่นำมาตกทุ่นลอยวันนี้นะ วันนี้เอามาสองชุดเลย นะคะ ก็จะเป็นชุด bait นะคะ นี่เลยค่ะ รอกโอคุมาเมทัลลอยเบอร์ห้า นะคะ ตัวนี้เป็นสองเกียร์ด้วยนะคะ ปรับเกียร์ได้ แล้วก็ คู่กับคัน Andros สามสิบห้าเหมือนกัน นะคะ จากปีที่แล้วที่ไป อัดปลาค้าวมาแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็ถือว่านำมาทดสอบอำลาบึงสำราญเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ยังไงเดี๋ยวคอยติดตามดูนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวนี้ ที่ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ ที่ <laughs> ต้องติดมาด้วยทุกครั้งเลยค่ะ เวลามาที่บึงนะคะ ก็คือหัวเชื้อผง นี่หัวเชื้อผงผสมฟีโรโมนนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นซองแดงๆแบบนี้นะ นี่ นะคะ หัวเชื้อผงของเรา แล้วก็รวมไปถึง กลิ่นอื่นๆด้วยนะคะ ยังคงใช้ได้ผลดีมากๆ นี่เลยค่ะ ที่ฮอตฮิต ติดท็อปเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ปลาป่นนะคะ หัวเชื้อฟีโรโมนผสม เอ้ย หัวเชื้อฟีโรโมนปลาป่น กลิ่นปลาป่นนะคะ แล้วก็ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย นี่ของเรามีสี่กลิ่นด้วยกันนะคะ นี่หัวเชื้อที่เป็นขวดแบบนี้นะคะ หัวเชื้อแมกมาตัวนี้ก็คือหัวเชื้อตกปลาสวาย นะคะพริตตี้ เอ้ยฟรุตตี้ พริตตี้ แล้วก็ซุปเปอร์ สามารถใช้ตกได้หมดเลยนะคะ บึก สวายนะคะ บึงสำราญ อ่ะ เดี๋ยวตามไปเลยดีกว่าค่ะ ไป อ่า ส่วนวิธีการผสมหัวเชื้อซองแดงตัวนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ ลำประมาณสามกิโลนะคะ ต่อหัวเชื้อ หนึ่งซอง กลิ่นเข้มข้นมากจริงๆนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้ โอ้โห เอ้า โอ้โห โถ่เอ้ย ผิดช่อง <laughs> ว่าทำไมไม่มี นี่นี่มันมีสองชั้นนะคะ ซอง นี่ โอเค ก็ เติมลงไปนะคะ จะเป็น ผงขาวๆแบบนี้นะ อุ้ย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอ่อ ถ้าใครอยากจะผสมกะทิก็ได้ ก็ใช้กะทิ หนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องเล็กก็พอ เทเข้าไปเพื่อความแบบ หอมมันอะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะ ก็จะได้กลิ่นหอมนวลๆนะคะ แล้วเราก็ค่อย เอ่อ ค่อยๆผสมน้ำลงไปนะคะ ก็คือจะผสมเหมือนกันทุกครั้งที่เมย์ผสมก็คือผสมแค่หมาดๆ ไม่ต้องเหนียวมากนะคะ จริงๆก็ เทลงไปเลย เอานี้ก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ค่ะก็จะได้รำหมาดๆประมาณนี้ก็คือจะไม่เหนียวมาก นี่ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการตีลูกโดดก่อนเลย อ่าส่วนสายในรอกที่เมย์ใช้นี่ ใส่สาย พี อี สี่ นะคะ ผูกช็อค แล้วก็ต่อด้วยตัวเบ็ดเลย ต่อตรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ปั้นลงไป ส่วนการปั้นนะคะ เราก็ไม่ต้องปั้นให้มันลูกใหญ่มาก อ่าสำหรับปลาเคี้ยวๆเนี่ย ไม่รู้สิ เมย์รู้สึกว่าถ้าแบบลูกเล็กๆอะมันก็จะกินเร็วขึ้น <laughs> แล้วก็ไม่ต้องปั้นแน่นมากนะคะ ประมาณนี้ เหมือนมะขามเปียกอะ เห็นไหม นึกถึงมะขามเปียกเขาไว้ปั้นให้เหมือนแบบนั้นนะคะ แล้วเราก็ตีเลย โป๊ะเทะเรียบร้อย เรียบร้อยครับท่าน อืมมา โอ้โห <laughs> ดูกระชากคัน มาลอยเลยเว้ย มันดุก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 กับปลาอะไรเอิร์ธ
ผมตกปลาไม่เป็นครับ
น่าจะหวายนะคะ ตรงนี้นะคะ ว่าแล้วไงอ่า มาแล้ ว
ร้อยปากทางนี้เลยเอ๊ะ ปล่อยปล่อยปล่อยมันร้อยปากทางนี้เลย ลำบาก
ไซส์นี้ก็ไม่ต้องเถียงกันเลยนะ <laughs> เอ้า โอ้โห หนังเหนียวมากอ่ะ เดี๋ยวก็จะให้เอิร์ธนะคะ ตีแบบทุ่นลอยทิ้งไว้ เมย์ก็ตีลูกโดดไปเรื่อยๆ ล้างมือก่อน ชอบหลอก มันชอบหลอก มา
ต้องมีคนสงสัยแน่ว่าเอิร์ธกำลังทำอะไรครับ
ลำมันเหลือเยอะลำมีเป็นกระสอบมาตีให้ปลามันกินเลี้ยงปลามันหน่อย
เอาไกลนิดนึง เผื่อมันจะอยู่ไกล ต่อต่อ ไปแล้ว ไปแล้วหนึ่งตัว อ่า กินไก่เว้ย ตัวนี้ตื้อๆตัวนี้ตื้อๆ ปาก โอ้โห
แถวบ้านเรียกปลาขยง
เออ
แถวบ้านเรียกปลาขยง แถวบ้านผมเรียกปลาขยง
ดึงซะแรงเลยนะ ว่าทำไมมันไม่สู้เลยวะ
แถวบ้านผมเรียกปลาขยง เอ้า
เอา
ทำไมไม่ตก
มา
ปล่อยเลย
เอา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 
ลากก็ปล่อยขาเย็นเลยปล่อยขาเย็น
อื้อหือ หนึ่งตัว
ปลาปัญญาอ่อนเจอเยอะเกิน ปลาไฟ
เรียบร้อย
ปลา
เรียบร้อย
แป้ อ่ะหลุดละอ่ะ
เดี๋ยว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 
หลุดละ ยกออกเลยอ๋ออ๋ออ๋อ
มันพันพัน
นี่ขนาดมันตกกันแค่สองคนนะเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ย ฮะ
มันมืดมันมืดมองไม่ค่อยเห็น
เออเลยตีขวาง
อะไร
มองไม่เห็นสายอะไรเลยตัวนี้มืด ไงเนี่ย หนึ่งสอง นั่นเป็นไงอะ ตีเลยทุ่นด้วย ไปสิ ไปดิไปดิ ไปไป โอ้ อุ้ยหลอกกินเว้ย โอ้ยติดอะไรมันวะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไง ชุดใหญ่ไฟกระพริบ หยุดยัง จะได้เยอะสักที เฮ้ย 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 นิดนึง ยังไม่หมดเว้ย ยังไม่หมดยังไม่หมด อื้อหือ โอ้ย โอ้ย ไม่ยอมเลยอะ ดูดิมันยังสู้อยู่เลยอะ อย่าเข้าไป มันดื้อเว้ย เข้าไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ย ตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่ดิโอ้ยหางแม่งนี่ ฟัง
ไม่น่าถาม โอ้ย โอ้ย
ดูดูหาง
นี่ตัวโตนะเมย์
โตเหรอ โอ้โห
ใหญ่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 
ไม่แยงออกแม่งเอาหัวทิ่มลงด้วย
ต้องต้องงัดขึ้นตรงๆอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะงัดขึ้นข้างล่างขึ้นมา
เอ้า
เออนั่นแหละ
โอ้โหแม่ง
เข้าละเข้าละเออ ตัวใหญ่อะ ช่วยเขาหน่อย
เฮ้ยเบาๆเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย โอ้ย
หนักสัตว์
โอ้โห โอ้ย เหนื่อยเลย ปลาตัวที่สามนะคะขึ้นมานี่ ก็เป็น ปลาบึก ไซส์โตๆเลย เหนื่อย หอบหอบแป๊บหนึ่ง ใหญ่มาก โอ๊ย ไป
ดันตูดเลยพี่เมย์
โอ้โหหนักชิบหายเลย เหนื่อย ล้างมือกัน แล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้นะคะเดี๋ยวเมย์จะหาปลาไซส์ใหญ่ๆอีกสักสองตัวนะคะเพื่อเป็นการบันทึกความทรงจำ อ่าครั้งสุดท้ายนะคะสำหรับการตกปลาอำลาบึงสำราญในวันนี้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะเมย์จะต้องตกปลาต่ออีกหนึ่งวันนะคะ ก็ถ้าเมย์ไม่ไหวเดี๋ยวก็ให้น้องเอิร์ธนะคะรับหน้าที่ต่อนะอีกสองตัวเท่านั้นค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ อะ ตามเชียร์เมย์ด้วยนะจะได้ไหม ต่อ โอ้ย เดี๋ยวต้องมาสมลำใหม่เนี่ยเอิร์ธ
แป๊บนึง เราทำนี่ก่อนแม่ง
อะไร
มันที่มันยาวไปวะ
ปลากินย่างของเองอะ
กินแล้วกินไปตัวนึง
ไหนอะ
หลุด
<laughs> โหเอ้ยแล้วมาคุย
โจ้ตุ้ย ใจเย็นอย่าวู่วาม
ฮะ
ใจเย็นอย่าวู่วามเดี๋ยวผมลำให้
แหม
นี่มันต้องแค่นี้พอ
ไอ้เป๊ปซี่แม็กอยู่ตรงไหนในตู้เย็นปะ
เออ
กำลังมี ไวไฟ เหรอ
มีมั้ง
แรงหายไปไหนหมด เหลือตัวนั้นตัวเดียวหมดเลยเลย
อุ้ย ตกใจ ยังไม่ทันจะวัดเลย ภาคเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไป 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 โอ้ดูถ้าแต่ตกน้ำ ไม่ได้หวาน ใหญ่เท่าไหร่มั้ง ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
มา ตอนแรกนิ่งๆเราก็คิดว่ามันไม่สู้แล้ว สู้ข้างหน้านี่ โอ้ย โอ้ยใหญ่เว้ย ใช้ใช้ได้เลยล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออขึ้นมา โอ้ย
เอิร์ธตัวนี้ใหญ่มาก ยกไม่ไหว
ผมอะ
เปิดเปิดเปิดเบรกแก๊กๆไว้ก่อนแป๊บนึงเมย์อย่าหลังหักเดี๋ยวพี่ช่วยยก
หนึ่งสอง
ตัวนี้ใหญ่มากเลย จับตรงไหนเดี๋ยวพี่ช่วย ตัวเลี้ยงคนละฝั่ง อุ๊ยหนักวิเอิร์ธโอ้โห
โอ้ย โอ้ย ตอนแรกอะคิดว่าปลาเล็กเพราะว่ามันไม่สู้เลย ตอนที่เยอะไกลๆอะมันมาสู้ใกล้ๆเมื่อกี้เออไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้อะอ้วนมากเลยดูดิ
พี่เดียวเอาตัวอีกช้อน
โอ้ยนี่อ้วนแล้วก็ใหญ่จริงๆอะค่ะ ดูท้องมันดิ ตัวแบบนี่หนาขนาดนี้เลย โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ้วนจริงๆ น่าจะต้องมีเหยียบเหยียบหกแน่นอนค่ะตัวนี้ ไม่ไหวจริงๆอะ เอิร์ธ
อ่ะเมย์เมย์เปิดปลาปล่อยก่อน
อ่ะไม่เรื่องนี่ไอเรื่องยังติดอยู่นี่
อันนี้เดี๋ยวขอปล่อยปลาก่อนนะคะ อ๋อเอาออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว ดันเดี๋ยวก็ไปแล้ว
แป๊บ
ตัวน้ำหนักมากกว่าพี่เมย์อีกอะ
ว้าย ดูมันฟาดหางด้วยอ่ะ เอ้ยเอาเลย เอาไป
โอ้เนี่ยไปลงปลาปลาตกใจ
เฮ้ย โคตรหนักอ่ะ
ลองช่วยเอิร์ธก่อน
เดี๋ยวช่วยเอิร์ธก่อน
เอาไฟเอาไฟส่องหน่อยที่เป็นไงมั่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันพันยังไงมันวะ
พันท่าไหนพันท่าไหน
ลองขาด
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ระวังไฟร่วง
เห็นไหม มายังอ่ะเอามาแล้วน่ะ
ดูดูแค่ ดูแค่ปลากัน จับข้างนะ
มันไปพันยังไง
แต่ตัวนี้ใหญ่มาก ช้อนไม่เจอโคนหางเลย โคนหางอยู่ไหนวะเนี่ย ติดยังไงวะ
ตัวนี้ทุลักทุเลมากเลยครับแต่แต่ไซส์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 ใหญ่อยู่นะ
อืม
อืม
ไม่โตไม่โต
เออนะเออค่อยๆเอามือสาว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 เอ็นขึ้นมาดิ อีอีแต่เห็นหัวปลาอยู่น่ะ ใช่ไหม
ปลาดิ
เออเห็นหัวปลาอยู่โอ้ยตัวใหญ่เว้ย
ปลาอยู่ข้างล่างขึ้นมาแล้ว มันว่ายไม่ได้
อ๋อปลามันว่ายเข้ามานี่ มันต้อง มันต้องเอาปลาดันออกมานี่
ปลาเอาดันออกไหน โอ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยตักหางได้ไหมถึงหางไหม
หลุดแล้ว
ต้องเอาปลาดันดันดันกลับเข้าไปในไม้เนี่ย อืม
อ๋อดันกลับไปในไม้นั่นโอ้ยใหญ่เว้ยเอิร์ธ
โอ้เริ่มเลย
สวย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 
เข้าไป จับไว้นะพี่เมย์
อ่าโอเค ปลาหลุดแล้วละปลาหลุดยังวะ
หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
เอางัด
แม่งกูก็ถือกล้องเดี๋ยวเอา เอา
เร็ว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 
หมดแล้วแหละมันหมดละ ออกก็ได้ มันหมดแล้ว
ปลานะเออ
มันหมดแล้ว
ไม่ส่องไว้ ดูปลาก่อน หมดแล้วคืออะไรยังอื้ดๆอยู่เลยโอ้ตัวโตตัวโต มาถือคันให้เอาไปไปเอาสวิงมา
เฮ้ย งัดด้วยกันนะ
เอองัดได้น่ะ เออเออปล่อยมือเลยไปเอาสวิงมาช้อนไป
สวิงสวิง
อืม ชิบหายแล้วกระบี่เดียวได้เอ้ย
เดี๋ยวได้ของแท้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอิร์ธรับก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้อนไป
ส่งมาส่งมา
งัดได้เอา เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
เอาย้อนสาย
ย้อน
ย้อน
โอ้
เออ
ทุลักทุเลกันตัวนี้เฮ้ย
อืมตัวโตตัวโต
เชี่ย
ไหวบอ
เก็บแป๊บนึงแป๊บนึงมีช่วยยก ยกไหวเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
ฮึบโอ้ไหวเว้ย
ไหวไหวเว้ย
โอ้ยตัวโตตัวโตตัวโตนะ
นี่ค่ะสำหรับปลาตัวนี้เอิร์ธก็ได้มาจากรอกเมทัลลอยกับคันแอนดรอสนะคะ นี่ ส่วนไอตัวยักษ์ใหญ่เมื่อกี้นี้ ของเมย์ก็นี่เลยค่ะอาโซเรส อาโซเรสนะคะเบอร์ ห้าพันห้าร้อย ค่ะคู่กับแอนดรอสเหมือนกัน นี่ สุดยอดค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะได้สนุกสนานกันไป ไซส์ big big หลายตัวเลยนะคะที่ขึ้นมาก็ สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงพอแค่นี้ค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะเดี๋ยวเรา ตกต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามชมกันนะคะอ่ะค่ำคืนนี้เราไปก่อนเอิร์ธ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับ
อ่ะปล่อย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  ใหญ่เว้ย
ปล่อยพี่เมย์ดันแล้วนะ
ไป